รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ5ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845111199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845400099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
สวัสดีค่ะ เรอิสริยะอภิชัย ผู้ดำเนินรายการค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าสวัสดีจ้า
ขอคำถามแรกเลยนะคะ เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะหลวงตา
จ้า อาจารย์เจริญพร
บุญนะคะที่เราสะสมไว้ในธนาคารบุญนะคะ มันมีวันหมดไปไหมคะ เหมือนกับการที่เราใช้เงินแล้วไม่หาเงินเพิ่มมันก็จะหมดไปอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
บุญเรื่องบุญเนี่ยเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดๆทั้งสิ้น100 ปีพันปีกี่วันกี่เดือนก็ไม่สูญสลายไม่หายไปไหน ใครจะมาแย่งชิงเอาไปก็ไม่ได้แต่จะเสริมเพิ่มเติมขึ้นตลอดกาลตลอดเวลาและบุญกุศลเนี่ยเราสามารถจะแบ่ง ให้ผู้นั้นผู้นี้ที่เราเคารพนับถือหรือว่าสงสาร เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากเดือดร้อนมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอธิษฐานเอาบุญกุศลที่เราทำเนี่ยแผ่ไปให้แล้วเขาสามารถที่จะบรรเทาเบาบางโรคภัยไข้เจ็บได้หรือถึงสูญสลายหายไปได้เจริญพร
เหมือนกับว่าเราบอกว่าวันนี้เราไปทำบุญนะ เอาบุญมาฝาก แล้วคนที่รับก็บอกอนุโมทนา
อนุโมทนานั่นเขาก็ได้บุญด้วยนะเพียงแต่อนุโมทนาบุญก็ได้บุญเจริญพร
อ๋อค่ะ ค่ะหลวงตา แล้วก็ญาติโยมหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ มาทำบุญที่วัด เอาข้าวของหรือของแห้งมาทำบุญ แล้วหลวงตามีการจัดการยังไงกับของ
ของที่โยมมาทำบุญเนี่ยก็เราก็รวบรวมไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็บางทีก็แจกจ่ายกันไปหมายถึงว่าสงเคราะห์อะไรได้ก็สงเคราะห์กันไปเมื่อพอมีมากข้าวมากขึ้นเราก็เอาไปสงเคราะห์ญาติโยมทั้งสาธุชนที่ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อน หรือเด็กนักเรียนหรือว่าท่านผู้ใดเดือดร้อนเราก็นำไปสงเคราะห์ช่วยเหลือกันตาม กำลังตามความสามารถที่เราจะนำไปช่วยกันได้เจริญพร
หลวงตาคะอย่างแบบนี้ค่ะถ้าหนูพูดว่าคุณผู้ชมทางบ้านหรือญาติโยมทางบ้านที่ทำบุญได้บุญ2 เท่าอย่างเงี้ยได้ไหมคะหลวงตา
เจริญพรเรื่องนี้เขาได้บุญสองเท่าโยมทำมาเรากรวดน้ำอนุโมทนายถาสัพพิโยมก็ได้บุญส่วนหนึ่งเราไปทำบุญแล้วก็เอาไปสงเคราะห์อนุเคราะห์โยมก็ได้บุญอีกส่วนหนึ่งเจริญพร เป็นบุญเขาเรียกบุญสองเท่าทวีคูณเจริญพร
สาธุกับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่มาทำบุญนะคะค่ะหลวงตาคะก็นอกจาก คุณผู้ชมทางบ้านจะมาทำบุญที่วัดนี้มาถวายสังฆทานแล้วก็ยังมีมาถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วก็ให้อาหารปลาด้วยใช่ไหมคะ
เจริญพรที่นี่จะก็โยมมาเนี่ยมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วมาถวายสังฆทานที่นี่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งประเพณีจีนประเพณีไทยประเพณีมีพุทธเรามีครบทุกอย่างพุทธพราหมณ์จีนมีครบถ้วนบริบูรณ์เจริญพร
ค่ะหลวงตาคะตอนนี้นะคะคนที่มากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถเนี่ยยังได้มีโอกาสมากราบท้าวเวสสุวรรณข้างหน้าโบสถ์ด้วยใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพร โยมที่มากราบนมัสการขอพรหลวงพ่อโตทำบกงหลวงพ่อโตหมอยาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บขอให้สูญสลายหายไปมาขอหน้าที่การงานขอโชคขอลาภแล้วก็ได้สมความปรารถนาแล้วก็ยังไปกราบท้าวเวสสุวรรณโยมมากราบอธิษฐานขอพรแล้วก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทั้งด้านการค้าขายซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็ขอโชคขอลาภก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนากันมากมายหลายท่าน
แล้วก็ปัจจัยที่คุณผู้ชมทางบ้านได้ทำบุญหลวงตาก็มาต่อเติมสร้างอุโบสถหลังใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
เจริญพรก็เนี่ยอุโบสถหลังใหม่แล้วก็ได้สายทานศรัทธาจากญาติโยมท่านสาธุชนที่มากราบมนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาถวายสังฆทานหรือมาบริจาคสร้างอุโบสถโดยตรงก็มีมาร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินขยายอาณาเขตบริเวณวัดบ้างขยายอาณาเขตบริเวณที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง โยมได้รับชมรับฟังทางสื่อสารมวลชนแล้วเนี่ยโยมก็โทรศัพท์ติดต่อกันมาเป็นประจำทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและก็ในต่างประเทศ
หลวงตาคะพูดถึงอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่จังหวัดลพบุรีประชาชนก็เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูปที่นั่นได้ใช่ไหมคะแล้วก็มีพระสงฆ์ประจำอยู่ด้วยใช่ไหมคะหลวงตา
ก็ เจริญพรก็ไปกราบไปไหว้ไปนั่งสงบจิตสงบใจไปชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามหรือว่าไปเจริญจิตภาวนาที่นั่นเพราะว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่กว้างขวางและก็ร่มรื่นอากาศดีมากเจริญพร
ค่ะหลวงตาคะแล้วนี่ก็จะใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วค่ะหลวงตาคะ เรามีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรที่วัดหัวกระบือคะในวันตรุษจีนเนี่ย
เจริญพร เจริญพร เทศกาลตรุษจีนเนี่ยที่วัดหัวกระบือ แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมี งานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถเป็นประจำทุกปีแล้วก็มีถวายสังฆทานมีไถ่ชีวิตโคกระบือทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีแล้วก็ร้านค้าสินค้ามากมายหลายชนิดมาทำมาค้าขายอำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมท่านสาธุชนที่เดินทางมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็ยังไปกราบไทยสวยเอี้ยชัยสิงเอี้ยที่เก๋งจีนที่จะมีเก๋งจีนมีไทยสวยเอี้ยชัยสิงเอี้ยมีพระโพธิสัตว์กวนอิมมีอะไรต่ออะไรมากมายหลายสิ่งหลายประการด้วยกัน
หลวงตาคะช่วงนี้ค่ะด้วยสภาวะของโควิดนะคะที่ยังมีระบาดอยู่นะคะทำให้คุณผู้ชมหลายๆท่านหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยบางท่านเนี่ยเกิดอาการซึมเศร้าหรือว่าคิดไม่ออกเครียดขึ้นมาค่ะ หลวงตามีวิธีที่จะแนะนำหรือว่าช่วยให้เขาไม่คิดมากไม่เครียดนะคะหลวงตาคะ
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเป็นสิ่งธรรมดามีอยู่ประจำในโลก มนุษย์นี้นะฮะแต่ว่าเราท่านทั้งหลายโยม เราก็อย่าไป ตื่นตระหนกตกใจจนเกินไปอย่าไปหวั่นประวันพรั่นพรึงจนเกินไปถ้าเรา ไม่ประมาทไม่ขาดสติพยายาม ออกกำลังกายหลวงตาจะแนะโยมอยู่เสมอๆว่าโยมเราต้องออกกำลังกายและกำลังใจด้วยกำลังคือปอดก็สำคัญแล้วก็มีโอกาสก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาที่บ้านก็ได้ที่วัดวารามที่ใกล้บ้านเคหสถานบ้านเรือนเราก็ได้หายใจเข้าหายใจออกให้ลึกๆยาวๆแล้วไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ที่ไหนหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธ กำหนดลมหายใจ ปอดทำงาน เมื่อปอดทำงานปอดแข็งแรงเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่สามารถจะทำลายเราได้
ค่ะหลวงตาคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยที่ชมรายการเนี่ยบางท่านเนี่ยไม่สามารถฝึกสมาธิที่บ้านได้ถ้าจะมาฝึกสมาธิหรือว่ามาปฏิบัติธรรมที่วัดหัวกระบือแล้ววัดหัวกระบือเนี่ยมีมาตรการป้องกันโควิดอย่างไรบ้างคะหลวงตา
ที่นี่เราจะมีมาตรการป้องกันตลอดโยมก่อนจะเข้าทางประตูด้านหน้าอุโบสถจะมีเครื่องเช็คอุณหภูมิแล้วก็จะมีแมสให้ถ้าไม่มีแล้วก็ยังมีเขาเรียกอะไรเจลล้างมือมีแล้วทุกวันก็จะฉีดยาฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นโยมมาที่วัดหัวกระบือ ไม่ต้องเกรงไวรัสโควิดว่าจะมีพิษทำร้ายโยมนะแล้วก็ยังไม่เคยมีปรากฏว่าโยมมาแล้ว ติดโควิดกลับไปดังนั้นโยมวัดหัวกระบือมาได้ตลอดกาลตลอดเวลาไม่ต้องเกรง โรคภัยไข้เจ็บ
หลวงตาคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมากราบหลวงพ่อโตที่อุโบสถด้วยตนเองนะคะวัดหัวกระบือเนี่ยค่ะอยากให้หลวงตาบอกเส้นทางมาอีกสักครั้งค่ะหลวงตา
จะเจริญพร โดยเฉพาะที่วัดหัวกระบือนี่โยมก็ยังสงสัยกันทุกวันเมื่อวันพุธที่แล้วโยมดูรายการแล้วบอกอยากมาวัดหัวกระบือมาอย่างไร ก็ได้แจ้งให้โยมทราบว่าให้ปักหมุดมาที่วัดหัวกระบือนะปักหมุดมาวัดหัวกระบือหลวงพ่อโตแล้วก็เข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเล ถนนบางขุนเทียนชายทะเลหรือแหล่งอาหารซีฟู้ดบางขุนเทียนชายทะเลเข้ามาเนี่ย5 กิโลเลี้ยวซ้ายเข้าวัดแต่ว่าวัดหัวกระบือมาได้หลายทาง จากสมุทรสาครจากสมุทรปราการคือวัดหัวกระบือนิยมจะมากันจาก หลายถิ่นหลายที่มาจากต่างจังหวัดก็มากมายหลายท่านด้วยกัน
ท้ายสุดเนี่ยค่ะอยากให้หลวงตาให้พรกับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ให้คติธรรมกับผู้ชมด้วยค่ะ
ก็ในช่วงท้ายรายการเนี่ยหลวงตาก็ขอฝาก โยมทุกครั้งก็ว่าโยมต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าอย่าปล่อยให้วันเวลา ฆ่าชีวิตของเราให้ล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ มีโอกาสมีเวลายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่พยายามทำจิตให้เป็นสมาธิด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนารู้จักให้อภัยอภัยทานเนี่ยเป็นทานที่สำคัญที่สุด แล้วฉะนั้นในช่วงนี้โยมช่วงเทศกาลตรุษจีน ก็เหยียบย่างเข้ามาแล้วจะถึงแล้ว เราก็พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเข้าหาวัดเข้าพระศาสนานะไปทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆโดยเฉพาะวัดใกล้บ้านก็อย่าทอดทิ้งวัดใกล้บ้าน หรือไปที่ไหนไม่สะดวกก็วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครพร้อมที่จะรอรับสายทานศรัทธาจากญาติโยมท่านสาธุชน ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ขอทุกท่าน จงประสบจากความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอจงผลสำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
สาธุ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800